สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Bangrix Podcast พื้นที่แบ่งปันความรู้วันละนิด เติมพลังความคิดในทุกวัน
วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่สำคัญมากๆเลยในแวดวงการศึกษาไทย คือเรื่องระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาครับ โดยเฉพาะที่ใช้กับโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยแคะแกะเก่ากันวันนี้เนี่ยมาจากคู่มือเล่มสำคัญเลยคือ คู่มือการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับปรับปรุงปีการศึกษา 2562 นะครับ
ค่ะ ก็เป็นคู่มือที่โรงเรียนอปททั่วประเทศ ใช้เป็นแนวทางหลักเลยนะคะ
ครับผม คู่มือเล่มนี้ก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียว หรือเป็นแนวทางให้โรงเรียนใช้พัฒนาตัวเองให้มีคุณภาพตามเกณฑ์ แต่คำถามคือ ระบบนี้มันทำงานยังไง มันช่วยยกระดับคุณภาพได้จริงไหม หรือบางทีเอ๊ะกลายเป็นภาระงานเอกสารเพิ่มให้ครูหรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกัน สกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญมาคุยกันครับ เริ่มกันที่คำถามแบบพื้นฐานที่สุดเลยทำไมโรงเรียนต้องมีสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐาน หรือว่าต้องมีการประกันคุณภาพด้วยครับ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือจริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าการศึกษาเนี่ยเป็นรากฐานของการพัฒนาคน พัฒนาสังคมใช่ไหมคะ แต่ทีนี้โรงเรียนแต่ละแห่งเนี่ยมีความแตกต่างหลากหลายกันมาก ทั้งขนาด งบประมาณ บริบทชุมชน หรือแม้แต่คุณภาพครูเอง ถ้าเราปล่อยให้แต่ละโรงเรียนจัดการกันเอง แบบไม่มีกรอบไม่มีเป้าหมายร่วมกันเลยเนี่ย คุณภาพที่ออกมามันก็จะแตกต่างกันมาก อาจจะดีมากเลยที่หนึ่งแต่ก็อาจจะยังต้องการการพัฒนาอีกมากในอีกที่หนึ่งอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ กฎหมายการศึกษาแห่งชาติก็เลยมองเห็นประเด็นนี้ ก็เลยกำหนดให้ต้องมีระบบการประกันคุณภาพภายใน หรือที่เราเรียกย่อๆว่า IQA นะคะ
IQA นะครับ
ใช่ค่ะ Internal Quality Assurance หน้าที่หลักของ IQA ก็คือเป็นเหมือนกลไกให้โรงเรียนได้ตรวจสอบตัวเอง แล้วก็พัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เป็นเหมือนหลักประกันว่าโรงเรียนไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วการมี IQA เนี่ยแหละค่ะ ที่นำไปสู่การกำหนดสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานการศึกษาขึ้นมา เพื่อใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิงว่าคุณภาพที่ดีหรือได้มาตรฐานเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงหน้าตาประมาณไหนค่ะ
เข้าใจแล้วครับว่าทำไมต้องมี แต่เหมือนเคยได้ยินเสียงบ่นๆมาเหมือนกันว่า ที่ผ่านมาเนี่ย ระบบ IQA อาจจะยังไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร บางทีโรงเรียนก็เหมือนทำไปเพื่อให้ผ่านการประเมินจากภายนอก หรือ EQA มากกว่าหรือเปล่าครับ ไม่ได้ทำเพื่อพัฒนาจริง
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นข้อวิจารณ์ที่มีมาตลอดเลย ซึ่งก็เป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ที่ทำให้เกิดการปรับปรุงแนวทางครั้งใหญ่ในปี 2561 ตอนนั้นกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลโรงเรียนอปทเนี่ยค่ะ ได้ออกประกาศกำหนดมาตรฐาน แล้วก็แนวทางการปฏิบัติใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะเลย
อ๋อ มีการปรับปรุงใหญ่เลย แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือว่าน่าสนใจเป็นพิเศษในการปรับปรุงครั้งนี้ครับ
จุดเน้นสำคัญของการปรับปรุงครั้งนี้ที่น่าสนใจมาก ๆ มีอยู่สัก 3-4 ประเด็นนะคะ 1 คือ พยายามให้การประเมินมันสะท้อนสภาพจริงของโรงเรียนมากขึ้น ไม่ใช่แค่ทำเอกสารสวย ๆ หรือสร้างภาพ
ครับ
2 คือ ลดภาระการจัดทำเอกสารที่ไม่จำเป็นลง อันนี้เป็นเสียงสะท้อนจากหน้างานมาตลอดเลยค่ะ
อันนี้สำคัญเลยครับ ครูบ่นกันเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ 3 คือ เน้นว่าการประเมินเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนา evaluation and development นะคะ ไม่ใช่แค่ตัดสินว่าผ่านไม่ผ่านดีไม่ดีเท่านั้น และ 4 คือ พยายามให้โรงเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดค่าเป้าหมายของตัวเองได้มากขึ้นด้วย ให้มันสอดคล้องกับบริบทของตัวเองจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พยายามแก้ปัญหาเดิมๆที่เคยมีมานะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวมาตรฐานเองหน่อยครับ มันมีประโยชน์กับใครบ้างครับ นอกจากเป็นแค่เกณฑ์ให้โรงเรียนทำตาม
โอ้โห ประโยชน์เนี่ยจริง ๆ ครอบคลุมหลายฝ่ายมาก ๆ เลยค่ะ มาตรฐานเนี่ยมันไม่ใช่แค่ข้อบังคับนะคะ แต่มันคือหลักเทียบเคียงหรือ benchmark เป็นเหมือนคุณภาพที่สังคมคาดหวังให้เกิดขึ้นในโรงเรียน เป็นเป้าหมายร่วมกันที่ทำให้ทุกโรงเรียน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่อยู่ในเมืองหรือชนบท พยายามพัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน มันก็ช่วยให้เกิดความเท่าเทียมทางศึกษามากขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ
ครับผม
ถ้ามองเป็นรายกลุ่มนะคะ ผู้เรียนเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวเองควรจะได้รับการพัฒนาในด้านไหนบ้าง สังคมคาดหวังทักษะอะไร ความรู้อะไร คุณลักษณะแบบไหนจากพวกเขา
อือฮึ
ครูก็จะมีกรอบที่ชัดเจนขึ้น ในการออกแบบการเรียนการสอน แล้วก็รู้ว่าต้องพัฒนาตัวเองในด้านไหน ผู้บริหารหรือตัวโรงเรียนเอง ก็มีทิศทางในการบริหารจัดการ วางแผนพัฒนาได้ตรงเป้ามากขึ้น
ครับ
ผู้ปกครองชุมชน ก็เข้าใจว่าโรงเรียนกำลังทำอะไร มีเป้าหมายยังไง ก็จะเข้ามามีส่วนร่วมหรือสนับสนุนได้ถูกทางมากขึ้นด้วย
อ่าฮะ
และสุดท้ายเลยก็คือประเทศชาติภาพรวม ก็จะมีการศึกษาที่มันขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาประเทศค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์รอบด้านเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมากนะคะ คือมาตรฐานเนี่ยมันช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความรับผิดชอบต่อสาธารณะ
Accountability.
ค่ะ คือพอมีมาตรฐานเป็นตัวตั้ง โรงเรียนก็ต้องแสดงให้เห็นว่า ได้พยายามพัฒนาผู้เรียนให้ไปถึงจุดนั้นได้จริง ๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้สังคมได้เข้ามาตรวจสอบ ติดตามหรือว่าร่วมมือได้ด้วยค่ะ
แล้วมาตรฐานพวกนี้ครับเขาคิดกันขึ้นมายังไง เอาอะไรเป็นฐานในการกำหนดขึ้นมาครับ
อ๋อค่ะ ไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆนะคะ คือมาตรฐานเหล่านี้พัฒนามาจากหลายส่วนเลย ทั้งงานวิจัยทางการศึกษา การถอดบทเรียนจากโรงเรียนที่เขาทำได้ดี รวมทั้งการพิจารณาเป้าหมายการพัฒนาประเทศด้วย หลักๆ แล้วเนี่ยจะพยายามให้เป็นมาตรฐานที่ปฏิบัติได้จริง วัดผลได้ กระชับ แต่ก็ยังคงสะท้อนคุณภาพที่สำคัญได้ โดยจะมองครอบคลุม 3 ด้านหลักๆ ค่ะ คือ 1. คุณภาพของผู้เรียน อันนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดกับเด็กเลย 2. กระบวนการบริหารและการจัดการ คือดูว่าโรงเรียนบริหารงานยังไง และ 3. กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อันนี้คือดูว่าครูสอนยังไงค่ะ
อ๋อ มองทั้งผลลัพธ์ที่เด็ก ทั้งกระบวนการที่โรงเรียนทำเลยนะครับ พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ แล้วสำหรับโรงเรียนอปท โดยเฉพาะเนี่ย มาตรฐานที่เขาต้องใช้จริง ๆ หน้าตามันเป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีแบ่งระดับด้วย
ใช่ค่ะสำหรับโรงเรียนอปท ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยปี 2561 นะคะ จะแบ่งมาตรฐานออกเป็น 2 ระดับตามช่วงวัยของผู้เรียน คือระดับปฐมวัยอันนี้สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือโรงเรียนอนุบาลนะคะ กับระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อันนี้สำหรับโรงเรียนประถมมัธยม ซึ่งทั้งสองระดับนี้ก็ถูกออกแบบมาให้มันเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ของมาตรฐานการศึกษาของชาติ ที่อยากจะสร้างคนไทย 4.0 ที่เป็นผู้เรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรม แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ ลองเจาะไปที่ระดับปฐมวัยก่อนเลยครับ มีอะไรเป็นพิเศษบ้างครับสำหรับเด็กเล็ก
ค่ะสำหรับระดับปฐมวัยเนี่ยจะเน้นเรื่องพัฒนาการองค์รวมของเด็กช่วงอายุ 0-6 ปี ตามปรัชญาที่ว่าเด็กเป็นศูนย์กลาง เรียนรู้ผ่านการเล่น แล้วก็ต้องมีความร่วมมือที่ดีกับครอบครัวและชุมชนด้วย มีสามมาตรฐานหลักเหมือนกรอบใหญ่เลยค่ะ แต่จะมีประเด็นพิจารณาย่อยๆ รวมทั้งหมด 14 ประเด็น
14 ประเด็น
ค่ะ มาตรฐานที่ 1 คือคุณภาพของเด็ก อันนี้จะดูพัฒนาการครบ 4 ด้านเลย ทั้งร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม แล้วก็สติปัญญา ที่น่าสนใจคือไม่ได้มองแค่ว่าเด็กตัวโต แข็งแรงหรือฉลาดตามเกณฑ์เท่านั้นนะคะ แต่ลงลึกไปถึงว่าเด็กดูแลความปลอดภัยตัวเองได้ไหม ควบคุมอารมณ์ตัวเองเป็นไหม ยอมรับความแตกต่างของคนอื่นได้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเริ่มใช้เทคโนโลยีง่ายๆ รอบตัวเป็นเครื่องมือเรียนรู้ได้หรือยัง เช่นแบบลองใช้แว่นขยายส่องดูใบไม้ หรือลองถ่ายรูปเล่นด้วยกล้องดิจิทัลอะไรแบบนี้ค่ะ
อือหือ ดูเน้นทักษะชีวิตแล้วก็ความพร้อมรอบด้านเลยนะครับ ไม่ใช่แค่วิชาการอย่างเดียวเลย และอีก 2 มาตรฐานล่ะครับ
ใช่ค่ะ เน้นแบบนั้นเลย มาตรฐานที่ 2 คือกระบวนการบริหารและการจัดการ อันนี้จะมองไปที่ตัวโรงเรียนหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเองว่า มีหลักสูตรที่เหมาะสมไหม มีครูพอเพียงไหม แล้วครูมีคุณภาพหรือเปล่า มีการส่งเสริมพัฒนาครูไหม สภาพแวดล้อมทั้งทางกายภาพทั้งสื่อการเรียนรู้ปลอดภัยเพียงพอ แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็กไหม มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ หรือสนับสนุนการเรียนรู้ไหม และที่สำคัญคือ มีระบบบริหารที่เปิดโอกาสให้ทุกฝ่าย ทั้งครูผู้ปกครองชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมหรือไม่ค่ะ
ครับผม
ส่วนมาตรฐานที่ 3 คือการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ อันนี้จะโฟกัสที่ห้องเรียนเลยค่ะ ว่าครูจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กครบทุกด้านไหม เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำผ่านการเล่นอย่างมีความหมายหรือเปล่า บรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไง ครูใช้สื่อ ใช้เทคโนโลยีเหมาะสมกับวัยแค่ไหน แล้วก็มีการประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง เพื่อนำผลไปใช้พัฒนาเด็กจริง ๆ ไม่ใช่แค่การสอบค่ะ
ฟังดูครอบคลุมดีมากเลยครับสำหรับเด็กเล็ก แล้วพอขยับมาเป็นระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วครับ ประถมมัธยมแตกต่างกันเยอะไหมครับ
โครงสร้างหลักๆ ยังคงเป็น3มาตรฐานเหมือนเดิมค่ะ แต่แน่นอนว่าเนื้อหารายละเอียดมันก็จะซับซ้อนขึ้นตามช่วงวัย แล้วก็ความคาดหวังที่สูงขึ้น ในระดับขั้นพื้นฐานนี้จะมีประเด็นพิจารณารวมถึง 21 ประเด็นเลยค่ะ
โอ้ 21 ประเด็น มีอะไรบ้างครับ พอจะสรุปให้เห็นภาพคร่าวๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มาตรฐานที่ 1 ยังคงเป็นคุณภาพของผู้เรียนเหมือนเดิม แต่จะแบ่งเป็น 2 ส่วนย่อยชัดเจนคือ ส่วนแรกผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ตรงนี้ไม่ได้วัดแค่ความรู้ตามตำราหรือเกรดนะคะ แต่ดูไปถึงทักษะพื้นฐานที่จำเป็น เช่น อ่านออกเขียนได้ คำนวณเป็น สื่อสารรู้เรื่อง และที่สำคัญคือทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 เช่น การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ แก้ปัญหาได้ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือใช้นวัตกรรมเป็น รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ IT แล้วก็ยังมองไปถึงทัศนคติที่ดีต่องานอาชีพด้วยค่ะ
ครับ ทักษะยุคใหม่เลย
ใช่ค่ะ ส่วนที่ 2 ของมาตรฐานที่ 1 คือคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน อันนี้คือด้านคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดี ความภูมิใจในท้องถิ่น ความเป็นไทย การยอมรับความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็การมีสุขภาพวัดที่ดีทั้งกายและใจค่ะ
ครบทั้งเก่งดีมีสุขนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนมาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ก็ยังดูคล้ายๆเดิมนะคะ คือเรื่องเป้าหมายวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ระบบการบริหารงาน การพัฒนาวิชาการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนาครู ซึ่งตรงนี้มีคำสำคัญที่เน้นมากขึ้น คือ PLC หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
PLC
ค่ะ ที่อยากให้ครูมารวมกลุ่มกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยเหลือกันเพื่อพัฒนาการสอน รวมถึงเรื่องสภาพแวดล้อม แล้วก็การใช้ไอทีมาสนับสนุนด้วย
ครับ
และสุดท้ายมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อันนี้ก็ลงลึกไปที่วิธีการสอนของครูเลย ว่าเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการคิด การลงมือปฏิบัติจริงไหม มีการใช้สื่อใช้เทคโนโลยีหรือแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ นอกห้องเรียนมาช่วยไหม การจัดการชั้นเรียนเป็นไปในเชิงบวก สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีหรือเปล่า มีการตรวจสอบประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดไหม แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback ระหว่างครูด้วยกันเอง หรือระหว่างครูกับนักเรียนเพื่อปรับปรุงการสอนอยู่เสมอหรือไม่ค่ะ
โโอ้พอจะเห็นภาพรวมของทั้งสองระดับชัดเจนเลยครับ ดูเหมือนระบบนี้พยายามจะมองทั้งผลลัพธ์ที่ตัวเด็ก และกระบวนการที่โรงเรียนกับครูใช้ เพื่อให้มั่นใจว่ามีคุณภาพทั้งคู่เลย ทีนี้พอมีมาตรฐานเป็นเป้าหมายแล้ว โรงเรียนต้องทำอะไรต่อบ้างครับ ไอกระบวนการ IQA ที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงในทางปฏิบัติจริง ๆ ครับ
ค่ะ ตรงนี้สำคัญเลยนะคะ กระบวนการ IQA หรือการประกันคุณภาพภายในเนี่ยไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนในโรงเรียนเลย ตั้งแต่ผู้บริหาร ครู ไปจนถึงบุคลากรสนับสนุนทุกคน และต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยค่ะ ไม่ใช่แบบไฟไหม้ฟางทำเฉพาะตอนจะมีคนมาประเมิน
ครับครับ ไม่ใช่ทำเป็นอีเวนต์
ไม่ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือต้องนำผลที่ได้จากการประเมินตัวเอง ไปใช้ปรับปรุงและพัฒนาจริง ๆ อันนี้คือเป้าหมายหลักเลย
แล้วขั้นตอนหลักๆ ที่โรงเรียนอปทต้องทำมีอะไรบ้างครับ พอจะไล่เรียงให้ฟังได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ตามแนวทางที่ปรับปรุงใหม่นะคะ ถ้าจะให้สรุปเป็นขั้นตอนหลักๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะ 1. คือกำหนดมาตรฐานของโรงเรียนเอง คือเอามาตรฐานกลางที่มทให้มาเป็นตัวตั้ง แล้วอาจจะเพิ่มเติมหรือกำหนดค่าเป้าหมายให้สูงขึ้น หรือให้เข้ากับบริบทเฉพาะของโรงเรียนตัวเองได้ แต่ต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาก่อนนะคะ
อ๋อ ปรับให้เข้ากับตัวเองได้
ใช่ค่ะ 2. จัดทำแผนพัฒนาโรงเรียน ต้องมีทั้งแผนระยะยาว อาจจะ 3 ปี 4 ปี 5 ปี แล้วก็แผนปฏิบัติการประจำปีที่ระบุชัดเจนว่าจะทำอะไรบ้าง เพื่อให้บรรลุมาตรฐานที่ตั้งไว้ 3. ก็คือลงมือทำตามแผน ก็คือการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่วางแผนไว้นั่นแหละค่ะ
ครับ
4. ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายใน อันนี้คือการที่โรงเรียนต้องหันกลับมามองตัวเอง ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นได้ผลตามมาตรฐานที่ตั้งไว้แค่ไหน อย่างน้อยๆ ควรทำภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยใช้วิธีที่หลากหลาย อาจจะดูจากผลงานนักเรียน สังเกตการสอน สัมภาษณ์ สอบถาม
5. ติดตามผล คอยดูว่าการดำเนินงานเป็นไปตามแผนไหม มีปัญหาอุปสรรคอะไร ต้องปรับแก้ตรงไหนหรือเปล่า
อือฮึ 6. จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง หรือ SAR Self Assessment Report อันนี้เป็นเอกสารสำคัญที่สรุปผลการดำเนินงานและผลการประเมินคุณภาพทั้งหมดในรอบปีที่ผ่านมา ต้องเสนอให้คณะกรรมการสถานศึกษาเห็นชอบ แล้วก็ส่งให้อปทต้นสังกัดค่ะ
SAR นี่เอง
ใช่ค่ะ 7. พัฒนาอย่างต่อเนื่อง นำข้อมูลจาก SAR รวมถึงข้อเสนอแนะจากแหล่งต่างๆ มาใช้วางแผนพัฒนาในปีต่อไป หมุนเป็นวงจรที่เรียกว่า PDCA นะคะ Plan Do Check Act
วงจรคุณภาพ PDCA นะครับ
ใช่แล้วค่ะ 8. เตรียมรับการประเมินคุณภาพภายนอก EQA ซึ่งเป็นการประเมินจากหน่วยงานกลาง คือสมศ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ซึ่งเขาก็จะใช้ข้อมูลจาก SAR ของโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินด้วย และ 9 คือนำข้อเสนอแนะจากทุกทางมาปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นผลประเมินภายใน ข้อเสนอแนะจากต้นสังกัด หรือจากสมศก็ต้องนำมาใช้พัฒนาโรงเรียนต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นวงจรที่ครบถ้วนดีนะครับ แล้วที่บอกว่าแนวทางใหม่เน้นการประเมินแบบองค์รวม holistic assessment หรือใช้การตัดสินโดยผู้เชี่ยวชาญ expert judgments เนี่ย มันคือยังไงพอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
ค่ะ การประเมินแบบองค์รวมก็คือ การมองภาพรวมของคุณภาพอะนะคะ ไม่ใช่การแยกส่วนให้คะแนนเป็นข้อๆ แล้วเอามารวมกัน เช่น แทนที่จะให้คะแนนด้านวิชาการแยก สังคมแยก อารมณ์แยก ก็อาจจะมองภาพรวมว่าเด็กคนหนึ่งมีพัฒนาการสมวัยรอบด้านหรือไม่ โดยดูจากหลักฐานหลาย ๆ อย่างประกอบกัน
อ๋อ มองเป็นภาพรวม
ใช่ค่ะ ส่วนการตัดสินโดยผู้เชี่ยวชาญหรือ expert judgment เนี่ย ก็คือการเชื่อมั่นในประสบการณ์และความรู้ของผู้ประเมิน ซึ่งอาจจะเป็นครู ผู้บริหาร หรือผู้ประเมินจากภายนอกก็ได้ ที่จะใช้วิจารณญาณในการตัดสินคุณภาพจากข้อมูลและหลักฐานเชิงประจักษ์ หรือ evidence based ที่เห็นมากกว่าจะยึดติดกับ checklist หรือคะแนนเป๊ะๆเพียงอย่างเดียว ซึ่งแนวคิดเหล่านี้ก็สอดคล้องกับการพยายามลดภาระเอกสารที่ไม่จำเป็น แล้วก็ให้ไปเน้นที่หลักฐานที่เกิดจากการทำงานจริงมากกว่าค่ะ
เข้าใจครับ คือดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหน้างาน มากกว่าดูแค่กระดาษ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แสดงว่าระบบนี้ไม่ได้มีแค่โรงเรียนที่ทำกันเองใช่ไหมครับ พวกหน่วยงานต้นสังกัด อย่างอปทเอง หรือว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สธเนี่ย มีบทบาทอย่างไรบ้างครับ
มีบทบาทสำคัญมากเลยค่ะ โรงเรียนทำเองอย่างเดียวคงไม่สำเร็จนะคะ หน่วยงานต้นสังกัด ทั้งอปทที่ดูแลโรงเรียนโดยตรง แล้วก็สถในระดับภาพรวมเนี่ย มีหน้าที่หลักๆ ในการส่งเสริม สนับสนุน ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือโรงเรียนในการพัฒนาระบบ IQA รวมถึงการรวบรวมและสังเคราะห์ข้อมูลจากรายงาน SAR ของโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้เห็นภาพรวมของปัญหา หรือจุดที่ต้องพัฒนา แล้วก็นำไปสู่การให้ข้อเสนอแนะ หรือการสนับสนุนที่มันตรงจุดมากขึ้น รวมถึงการติดตามดูว่าโรงเรียนได้นำผลไปพัฒนาจริงหรือไม่ด้วยค่ะ
อืม ตรงนี้ก็น่าคิดนะครับว่าจริง ๆ แล้ว ความสำเร็จของระบบนี้อาจจะขึ้นอยู่กับความร่วมมือแล้วก็การสื่อสารที่ดีมากๆเลย ระหว่างโรงเรียนกับหน่วยงานต้นสังกัด ถ้าการสนับสนุนมันไม่ต่อเนื่องหรือไม่ตรงจุดเนี่ย การพัฒนามันก็อาจจะสะดุดได้เหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลย แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ คือผลผลิตสุดท้ายของกระบวนการ IQA ที่โรงเรียนต้องทำทุกปี นั่นก็คือรายงานผลการประเมินตนเองหรือ SAR ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ
ครับ SAR นี่มันสำคัญยังไงครับ ใช้แค่รายงานส่งให้ต้นสังกัดหรือส่งให้สมสหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ SAR ไม่ใช่แค่เอกสารรายงานนะคะ แต่มันเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนคุณภาพการทำงานของโรงเรียนในรอบปีที่ผ่านมาเลย มันคือฐานข้อมูลสำคัญ ที่โรงเรียนจะใช้ในการวางแผนพัฒนาตัวเองในปีต่อไปว่า เอ๊ะเรามีจุดแข็งอะไรที่ควรต่อยอด มีจุดอ่อนอะไรที่ต้องแก้ไข แล้วก็ยังเป็นข้อมูลหลักที่หน่วยงานภายนอกอย่างสมส จะใช้ในการประเมินคุณภาพภายนอกด้วย เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการสื่อสารเรื่องคุณภาพของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ค่ะ
โอ้โห สำคัญขนาดนั้นเลย แล้วการทำ SAR นี่มันยุ่งยากซับซ้อนไหมครับ โรงเรียนต้องทำอะไรบ้าง
กระบวนการก็มีขั้นตอนชัดเจนนะคะ เริ่มตั้งแต่ตั้งคณะทำงานที่ควรจะมาจากหลาย ๆ ฝ่ายในโรงเรียนเลยค่ะ ช่วยกันรวบรวมข้อมูลทั้งข้อมูลพื้นฐานทั่วไปอย่างจำนวนครู นักเรียน งบประมาณ และข้อมูลที่เป็นผลการประเมินตามมาตรฐานทั้ง 3 ด้านที่เราคุยกันไป เช่น ผลสัมฤทธิ์นักเรียนเป็นยังไง ผลการพัฒนาครู ผลการประเมินการบริหารจัดการ ได้ผลแค่ไหน
ครับ รวบรวมข้อมูลก่อน
ใช่ค่ะ จากนั้นก็นำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็เขียนเป็นรายงานตามโครงสร้างที่คู่มือกำหนดไว้ ซึ่งหลักๆ ก็จะประกอบด้วย บทสรุปสำหรับผู้บริหาร อันนี้สรุปสั้นๆ ให้เห็นภาพรวม ผลประเมิน จุดเด่น จุดที่ต้องพัฒนา ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน อันนี้ก็รายละเอียดทั่วไป ผลการประเมินตนเอง ส่วนนี้จะละเอียดที่สุด คือรายงานผลการประเมินเทียบกับมาตรฐานทั้ง 3 ด้านเลย บอกระดับคุณภาพที่ได้ เล่ากระบวนการพัฒนาที่ทำมา ผลที่เกิดขึ้น จุดเด่น จุดอ่อน พร้อมหลักฐานสนับสนุน
ต้องมีหลักฐานด้วย
ใช่ค่ะ ต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ แล้วก็สรุปผลและแนวทางการพัฒนา สรุปภาพรวมอีกครั้ง แล้วก็เสนอแผนว่าจะพัฒนาอะไรต่อในปีหน้า ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง บางทีก็อาจจะมีส่วนของแนวปฏิบัติที่ดีหรือ best practices ของโรงเรียนนำเสนอด้วยก็ได้ค่ะ
ครับผม
พอเขียนเสร็จก็ต้องนำเสนอให้คณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบก่อน แล้วจึงรายงานไปยังอปทต้นสังกัด และที่สำคัญคือต้องเผยแพร่ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งครู ผู้ปกครองชุมชนได้รับทราบด้วย อาจจะผ่านเว็บไซต์โรงเรียนทำเป็นจุลสาร หรือการประชุมชี้แจงก็ได้ค่ะ เพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็การมีส่วนร่วมนะคะ
ครับผม สรุปแล้วนะครับ ระบบการประกันคุณภาพภายในสำหรับโรงเรียนอปทที่ปรับปรุงใหม่นี้ ก็เป็นเหมือนเครื่องมือหรือกลไกที่พยายามจะทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ แล้วก็ต่อเนื่อง โดยใช้มาตรฐานเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง แล้วก็ใช้ SAR เป็นเครื่องมือสำคัญในการสะท้อนผล แล้วก็วางแผนการเดินทางต่อไป ซึ่งเป้าหมายทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง ชุมชน สังคม ว่าโรงเรียนกำลังทำหน้าที่จัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับเด็กๆ ลูกหลานของเราอยู่นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือเจตนารมณ์แล้วก็ภาพที่ระบบนี้วาดเอาไว้เลย แต่แน่นอนค่ะว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ย ก็ยังมีคำถามหรือประเด็นที่น่าชวนคิดต่ออยู่เสมอๆ ว่าระบบที่ออกแบบมาอย่างดีในกระดาษนี้เนี่ย จะถูกนำไปปฏิบัติจริงในโรงเรียนทุกแห่งได้มากน้อยแค่ไหน
อืม นั่นสิครับ
การเน้นประเมินเพื่อพัฒนาแล้วก็ลดภาระเอกสารที่ฟังดูดีมากๆเนี่ย จะกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของการทำงานได้จริง หรือว่าสุดท้ายจะวนกลับไปสู่การทำเอกสารเพื่อรอรับการประเมินเหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ
และอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษาในระดับท้องถิ่นเลยนะคะ จะเข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพตามระบบนี้ได้อย่างแท้จริงแค่ไหน หรือจะยังเป็นเพียงส่วนร่วมในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น อันนี้ก็เป็นความท้าทายที่ระบบการศึกษาไทย โดยเฉพาะในส่วนของอปทยังคงต้องหาคำตอบแล้วก็แนวทางในการทำให้มันเกิดขึ้นจริงต่อไปค่ะ
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดจริง ๆ ครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับ ที่มาร่วมกันเจาะลึกทำความเข้าใจกลไกสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนในสังกัดอปท ซึ่งหลายแห่งก็เป็นโรงเรียนใกล้บ้านเรา หรือโรงเรียนที่ลูกหลานเราเรียนอยู่ หวังว่าการพูดคุยในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้มุมมองที่ชัดเจนขึ้นกับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ